สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง รับซื้อเหรียญ ByAonChannel นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมี เรื่องจะมาพูดนะครับอยู่ประมาณ3เรื่องนะครับ เรื่องแรกนะครับจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเหรียญ50สตางค์นะครับ ปี 2531 นะครับที่เป็นตัวติด อันดับ3นะครับ วันนี้ผมจะมาแยกบล็อกให้ดูนะครับมีทั้งหมด2บล็อกหลักๆนะครับเดี๋ยวจะมาแยกให้ดูนะครับว่าจะมีบล็อกแบบไหนบ้างนะครับหาง่ายหายากยังไงนะครับ แล้วก็เรื่องที่2นะครับเกี่ยวกับการดู เหรียญนะครับ ว่าเหรียญไหนผ่านการล้างมาผ่านการใช้เป็นผิวสภาพเดิมหรือว่าเป็นผิวสภาพใหม่อะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีดูขั้นต้นให้นะครับเผื่อเพื่อนๆจะได้เอาไปใช้กันนะครับเพราะว่า เหรียญพวกนี้ราคามันจะต่างกันครับถ้าผิวมันไม่เดิมกับเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะมีผลต่อราคานะครับ แล้วก็มีอีกเรื่องนึงนะครับเดี๋ยวผมขอพูดเลยแล้วกันเรื่องแรกนะครับ เรื่องที่1นะครับเหรียญที่ผมไม่ได้รับซื้อนะครับผมเคยแจ้งเพื่อนๆไปแล้วนะครับเพราะถ้าผมไม่ได้ลงคลิปรับซื้อเหรียญไหนเพื่อนๆก็ไม่ต้องส่งมาให้ผมนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับมีเพื่อนๆส่งเหรียญนี้มานะครับ ส่งเหรียญนี้มาส่งมาขายผมนะครับเหรียญ5บาทนะครับปี2548นะครับเหรียญละ 3,000 บาทนะครับ นี่นะครับ เหรียญละ 3,000 บาทนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆเห็นไหม เนี่ยตรงคางตรงนี้ครับ เขาบอกว่าตรงคางตรงนี้บอกเนี่ยตรงคางนี้ยื่นมาใช่ไหมครับเหรียญละ 3,000 บาทนะครับแต่ผมไม่ได้ประกาศรับซื้อนะครับเหรียญแบบนี้นะครับ ใช่ถ้าเกิดว่าคนไหนช่องไหนเขาประกาศรับซื้อไงก็ไปขายช่องที่เขาประกาศรับซื้อนะครับช่องผมก็รับซื้อแต่เหรียญที่ผมประกาศรับซื้อนะครับ เพื่อนๆเอาทำความเข้าใจอย่างนี้นะครับไม่ได้ว่าแบบมามั่วกันไปหมดทุกช่องนะครับไม่เอานะครับอย่างนี้ เพราะว่าแต่ละคนมัน เช่าไม่เหมือนกันหรือซื้อเหรียญไม่เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนขายที่ช่องนั้นได้นะครับ ช่องนั้นนะครับ เห็นเขาบอกว่ารับซื้อเหรียญละ 3,000 นะครับนี่เหรียญผมก็มีครับเหรียญนี้สวยนะเนี่ยเพื่อนๆคนไหนเอาไปขายได้นะครับหรือมีใครเคยขายได้ 3,000 บาทนะครับช่วยบอกผมทีนะครับเดี๋ยวผมฝากเหรียญผมไปขายด้วยนะเหรียญเนี้ยผมเอาเหรียญละ 1,000 พอ ที่เหลือกำไรเพื่อนเพื่อนเอาไปเลยเหรียญผมขอแค่เหรียญละ 1,000 บาทพอขอให้ขายให้ได้จริงแล้วกันนะครับ เนี่ยนะครับเนี่ยเหรียญผมสวยด้วยเนี่ยสวยกิฟเลยเนี่ย เดี๋ยวจะบอกว่ามันไม่ใช่ไม่เหมือนอีกก็ไม่รู้จะพูดไงครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนขายได้ก็นะผมมีอยู่2เหรียญนะครับเดี๋ยวผมหยิบอีกเหรียญนึงให้ดูแล้วกัน อีกเหรียญนึงผ่านการใช้นะครับถ้าคนไหนขายได้ผมฝากขายด้วยแล้วกันนะ กำลังร้อนเงินพอดีเลย <laughs> โอเคนะครับเนี่ยครับเหรียญนี้ก็เป็นเหมือนกันครับเนี่ยเหรียญมันจะมีเยอะครับรุ่นนี้ที่เป็นคางอย่างนี้นะครับคางกับพระพักตรงนี้จะซ้อนอ่ะ ผมเคยเจออยู่ 4-5 เหรียญนะครับเนี่ยครับตรงเนี้ยใต้คางเห็นไหมครับผมใส่กล้องให้ดูแล้วกัน เผื่อเพื่อนเพื่อนน่าจะเคยเห็นนะครับมีช่องที่เขาประกาศรับซื้อเหรียญแบบนี้อยู่นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนขายได้นะครับช่วยเอาเหรียญผมไปขายให้หน่อยนะ ผมว่าอยากขายเหมือนกันนะเหรียญละ 3,000 เนี่ยโอ้โห สุดๆแล้ว ราคานี้นะถ้าได้จริงนะนี่ครับเดี๋ยวให้ดูอีกเหรียญหนึ่งนี่เหรียญนี้สวยด้วยนี่ แน่นอนนะครับเหรียญนี้ มีจริงๆนะครับมีจริงรับซื้อจริงนะครับมีจริงนะครับเขาจะย้ำอยู่ประมาณนี้นะครับมีจริงครับโอ้โหขอให้ดูคลิปให้จบครับ เพื่อนๆขอให้ดูคลิปให้จบเหรียญนี้มันมีจริงๆประมาณนี้ตามคอนเซปต์ของช่องโอเคครับไม่ยุ่งครับอันนี้ ไม่ยุ่งนะครับผมไม่ยุ่งนะเดี๋ยวเสียเวลาเพื่อนๆนะแล้วก็เหรียญอีกเหรียญหนึ่งผมขออนุญาตเหรียญนึงนะครับ นี่นะครับเหรียญอย่างนี้นะครับเพื่อนๆส่งมานะครับเป็นเนื้อเกินเพื่อนๆบอกเป็นเนื้อกงเนื้อเกินอะไรอย่างนี้มันไม่ใช่นะครับเหรียญที่มันเป็นเนื้อเกินมันต้องออกมาจากกองกระสาบนะครับออกมาจากการผลิตนะครับผมถึงจะเขาถึงจะซื้อขายกันนะครับแต่ถ้าเหรียญที่ออกมาแล้วมาเป็นแบบนี้มาเป็นข้างนอกกองกระสาบนี้เขาไม่เล่นกันนะครับมันเป็นเหรียญชำรุดนะครับเข้าใจใหม่ด้วยนะครับอันนี้ มันอาจจะโดนแบบพวกไอหัวบักกีหยดใส่อะไรอย่างนี้นะครับ อาจจะเป็นไปได้ครับแต่มันไม่ได้เกิดจากกองกระสาบก็จะไม่มีราคานะครับของทุกอย่างที่เล่นก็ต้องเกิดจากการผลิตทั้งนั้นนะครับไม่ได้ว่าเกิดจากมนุษย์ทำขึ้นมาหรือว่าใครโดนรถทับอะไรอย่างนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อนๆฟังให้ดีแล้วเอาไป ทำความเข้าใจกันใหม่นะครับเผื่อสำหรับบางคนที่ยังไม่เข้าใจบางคนที่เข้าใจแล้วผมก็ ขอชื่นชมนะครับที่เข้าใจหลักการนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมันจะเสียเวลาอีกแล้วเดี๋ยว 4-5 นาทีเนี่ยเดี๋ยวผมรีบละ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเหรียญตัวนี้ก่อนแล้วกัน เหรียญ50ตังค์นะครับปี 2531 นะครับที่เป็นตัวติด อันดับ3นะครับของเหรียญ50ตังค์หายากนะครับ เหรียญปี 2050 สตางค์ 2531 นะครับ จำนวนสร้างนะครับทั้งหมดก็ 23,775,000 เหรียญนะครับซึ่งเป็นตัวติดอันดับ3นะครับรองจากเหรียญปี 30 แล้วก็ 34 เลย นะครับอันนี้เป็นปี 31 นะครับแต่ผมว่าไม่ได้รับซื้อแล้วนะครับเหรียญรุ่นนี้ผมปิดรับซื้อผมได้มาเยอะมากนะครับเพื่อนๆก็ยังมีส่งมาบ้างนะครับแต่มันยังหาง่ายอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มนะครับเนี่ยครับจุดสำคัญนะครับอันนี้ในนี้คือบล็อกธรรมดานะครับเพื่อนๆลองสังเกตนะครับตรงคำว่าสระอินะครับตรงภูมิพลอดุลยเดชนะครับในหลวงนะครับร9นะครับอันนี้ ลองดูเนี่ยครับเพื่อนๆลองสังเกตตรงสระอิตรงมอม้าอย่างเดียวเนี่ยครับไม่อย่างอื่นไม่ต้องไปสนใจละอันนี้ผมแค่แบบ ทำให้ดูว่ามันยังไงยังไงมั่งนะครับเรารอบของเหรียญรุ่นนี้เป็นยังไงนะครับ จะได้เห็นกันชัดนะครับ แต่ถ้าบางคนเอาไปเหรียญไปเจียเป็นเลข0นะครับจาก31เป็น30นะครับ30นะครับปลาย JD ตรงนี้นะครับยอด JD ตรงนี้จะไม่ชนอย่างนี้นะครับเผื่อเพื่อนๆเคยไปโดนหลอกนะครับบางคนเอาเหรียญไปเจียเลข1เป็นเลข0ครับ ถ้าเป็นปี30จริงๆครับปลายยอด JD ตรงนี้จะไม่ชนถึงตรงนี้นะครับจะไม่ชนถึงขอบเหรียญนะครับดูไว้แค่นี้แหละครับถ้าเป็นปี30ของแท้เนี่ยปลายยอดจะไม่ชนถึงขอบเหรียญนะครับอันนี้ผมนอกเรื่องหน่อยนะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูอีกบล็อกนึงนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับว่าบล็อกไหนหายากนะครับ นี่นะครับ นี่ดู บล็อกนี้ก็คือเนี่ยครับสังเกตของความว่าภูมิพลนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับสระอิไม่เต็มนะครับนี่บล็อกหนึ่งนะครับ จะเป็นบล็อกสระอิไม่เต็มนะครับเนี่ย ดูนะครับ ส่วนตรงอื่นก็เหมือนกันหมดนะครับ จะมีแค่ตรงนี้นะครับแล้วก็ เดี๋ยวผมจะให้ดูด้านหลังนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ทั่วๆไปครับใกล้เคียงกันเราดูแค่ตรงสระอิตรงด้านหน้าเดียวพอนะครับ ดูไม่ยากครับอันนี้ดูไม่ยากบล็อกแบบนี้ดูไม่ยากดูง่ายมากนะครับ นี่นะครับแต่ผมไม่ได้รับซื้อนะนี่แค่แบ่งปันความรู้ให้เพื่อนๆเก็บนะครับเก็บดูนะครับ แล้วก็มีอีก ผมอีกเหรียญหนึ่งครับในปี31ที่เพื่อนๆก็ส่งมารูปมาเยอะแยะมากมายนะครับทุกวันนี้ ถามกันมาเยอะนะครับทุกปีครับว่าเหรียญ2ขอบ2ขอบรับไหมรับไหมเงี้ยไม่ได้รับนะครับยังไม่ได้รับนะครับ2ขอบทุกรุ่นผมยังไม่ได้รับนะครับ นี่นะครับเนี่ยผมจะมีให้ดูของปี31เหรียญ2ขอบก็มีนะครับอย่างเงี้ยขอบนูนๆอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย ไอ้2ขอบนี่คือต้องนูนทั้งหน้าทั้งหลังนะครับไม่ได้ว่านูนนิดๆหน่อยๆนะครับ ผมไม่เรียก2ขอบผมเรียกขอบนูนแล้วกันเพราะมันไม่ได้เหมือน2ขอบมันเป็นขอบนูนๆอย่างเงี้ยนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมให้ดูด้านหน้าเหรียญนะครับ นี่นะครับเห็นไหมมันจะเป็นขอบนูนๆขึ้นมานะครับแต่ยังไม่ได้เป็น2ขอบหรืออะไรหรอกครับ เนี่ยครับอันนี้ก็สระอิไม่เต็มนะครับ ส่วนใหญ่สระอิไม่เต็มจะอยู่ในบล็อกที่มันเป็น2ขอบหรือขอบนูนเนี่ยครับเนี่ยครับ เท่าที่ผมสังเกตมานะส่องมาแต่นี้ไม่ได้ข้อมูลหรือบทสรุปที่แท้จริงนะครับเพื่อนๆก็ลองเอาไปส่องกันดูเองแล้วกันนะครับอันนี้ข้อมูลจากเหรียญที่ผมมีนะครับ นี่นะครับเหรียญผมเนี่ยสวยด้วยนะเหรียญเนี่ยอ่ะ ผิวลุ้งๆเลย ดูนะครับ เก็บไว้ก่อนนะครับเก็บไว้อนาคตแต่นี้คือเหรียญของผมเองนะครับอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับเข้าใจนะครับเพื่อนๆหวังว่าคงเข้าใจนะ ไอเหรียญบล็อกอีไม่เต็มเนี่ยจะมีน้อยกว่าบล็อกสระอีเต็มนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวก็มาเริ่มเหรียญนี่ครับเหรียญครุฑนะครับ1บาทหลังครุฑนะครับปี17นะครับเดี๋ยวผม จะมาประกาศรับซื้อด้วยนะครับเหรียญ1บาท1บาทหลังครุฑปี17นะครับ ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆลองดูนะครับ3เหรียญนี้นะครับว่าเหรียญไหนนะครับ เป็นเหรียญที่สภาพผ่านการล้างผิวมาแล้วก็สภาพผ่านการใช้งานแล้วก็สภาพผิวเดิมนะครับ ให้เพื่อนๆลองดูกันก่อนนะครับ ลองนั่งดูไปก่อนนะครับแล้วก็ คิดคำตอบในใจนะครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมจะบอกให้นะครับเหรียญซ้ายมือนะครับคือเหรียญ ที่ผ่านการล้างมานะครับผ่านการโดนน้ำยากัดน้ำยาล้างทองน้ำยากัดทองอะไรประมาณนี้เหรียญนี้นะครับอันนี้คือเหรียญที่ผ่านการใช้งานแต่ยังไม่ได้ล้างผิวนะครับคือผิวเดิมนะครับ ผิวเดิมแต่ผ่านการใช้งานนะครับแต่นี้นะครับคือเหรียญผิวที่แบบผิวเดิมๆจริงๆไม่ผ่านการใช้งานนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆลองสังเกต ลองจับมองถึงความแตกต่างของมันก่อนนะครับ จะได้รู้นะครับว่าเหรียญแบบไหนเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกให้ดูอีกทีนะครับว่าดูตรงไหนบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะพลิกเหรียญให้ดูนะครับ นี่นะครับ ลองดูนะครับอันนี้คือเหรียญผิวเดิมนะครับได้ผิวผ่านการใช้งานแต่เป็นผิวเดิมไม่ได้ผ่านการล้างครับแต่นี้คือเหรียญไม่ได้ผ่านการใช้งานนะครับเหรียญผิวเดิมเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ ลองดูนะครับ นี่ครับ ดูนะครับมันจะมีความต่างกันอยู่แล้วครับแต่เพื่อนๆต้องคอยหมั่นสังเกตดูนะครับถ้าเหรียญที่มันผ่านการล้างมาไม่ดีมันก็จะขาวเลยครับขาวหว่องเลยนะครับ ขาวแบบว่าโดนน้ำยานี่เลยแหละ โดนน้ำยากัดมาแบบขาวๆอะครับ มันจะไม่มีเดี๋ยวผมจะส่องให้ดูนะครับ นี่นะครับเหรียญอย่างนี้นะครับเหรียญที่ผ่านการล้างมาผ่านกันน้ำยามานะครับมันจะมีแบบคราบสนิมดำๆนะครับเนี่ยเศษๆอย่างเงี้ยอยู่นะครับ เนี่ยมันจะเป็นออกแนวแบบเนี้ยสีดำๆอย่างนี้นะครับลองดูนี่เนี่ยอันนี้ชัดนะครับอันนี้คือเหรียญที่ผ่านการล้างมามันไม่ได้คราบสนิมแบบคราบการใช้งานทั่วไปนะครับอย่างเงี้ยเป็นคราบที่โดนขัดโดนกัดออกมานะครับ แต่ส่วนใหญ่คราบพวกนี้มันจะไปติดตรงที่ขอบเฟืองของเหรียญนะครับแล้วพื้นผิวอาจจะมีรอยแบบโดนกัดโดนอะไรบ้างนะครับเนี่ย อาจจะมีรอยแปรงปัดๆอย่างนี้แล้วนี้คือรอยแปรงปัดประมาณนี้นะครับเหมือนเอาแปรงปัดเนี่ยมันก็จะกินเนื้อเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้านะครับเดี๋ยวค่อยไปดูขอบเหรียญนะครับ เพื่อนๆดูคลิปนี้จบนะครับคลิปผมดูได้ประโยชน์แน่นอนนะครับข้อมูลจริงๆนะครับขอให้ช่วยแบบสนับสนุนผมด้วยนะครับไม่ได้ว่า ผมทำข้อมูลอะไรให้ก็ ช่วยกันแชร์ให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับช่วยแชร์ช่องให้ผมหน่อยนะครับ นี่นะครับเนี่ยเหมือนที่ผมบอกนะครับตรงนี้นะครับ จะเป็นสนิมเนี่ยมีสนิมมันเป็นคราบสนิมเก่าเนี่ยครับเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยครับ แต่ตรงหน้าตรงอะไรเนี่ยครับพื้นผิวมันจะไม่มันจะเนี่ยมันจะขรุขระขรุขระเหมือนตรงแก้มเนี่ยครับเหมือนตรงเนี่ยมันจะมีคราบร่องรอยเหลืออยู่ที่มันกัดฝังเนื้อเข้าไปนะครับเนี่ยเพื่อนๆลองดูนะครับ คลิปนี้อาจจะใช้เวลานานหน่อยนะครับอาจจะนานกว่าปกตินิดนึงนะครับแต่ได้ความรู้นะครับอันนี้ เนี่ยครับเนี่ยตรงขอบเหรียญเนี่ยเพื่อนๆที่ผมบอกว่ามันจะมีคราบหลงเหลืออยู่เนี่ยคราบดำๆอย่างเงี้ยคือคราบของการล้างผิวแล้วก็มันแบบ ทำความสะอาดไม่หมดนะครับประมาณนี้ครับ งั้นเดี๋ยวเราไปต่อที่ผิวสภาพผ่านการใช้งานนะครับจะได้เร็วๆเนี่ยนะครับเหรียญสภาพผ่านการใช้งานเนี่ยครับก็จะมีคราบเหมือนคราบเอาง่ายๆแบบขี้มืออ่ะขี้มืออะไรอย่างเงี้ยครับแต่เหรียญอย่างนี้ไม่ได้เป็นสนิมนะครับถ้าผ่านการใช้งานแต่ไม่ได้เป็นสนิมนะครับถ้าเป็นสนิมก็อีกเรื่องนึงนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยสีมันจะไม่ดำเหมือนเมื่อกี้นะครับลองดูสีมันจะเป็นเนี่ยเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลน้ำตาลเข้มอะไรอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเอาไปล้างหรือเอาไปทำอะไรมันก็เป็นเหมือนเหรียญเมื่อกี้แหละครับ แล้วเราก็มาดูถ้าเหรียญมันขาววองๆนะครับแล้วก็ขาววงขาวแว่นไม่เหลืออย่างนี้นะครับอันนี้ยังขาแว่นเหลือแสดงว่ายังไม่ได้ล้างนะครับแต่ถ้าเหรียญในขาวๆแล้วไม่มีขาแว่นนะครับแสดงว่าเหรียญนั้นผ่านการล้างมาแน่นอนนะครับเพราะว่ามัน ผิดหลักนะครับมันผิดหลักกันนะครับ ผมให้ดูด้านหลังนะครับอาจจะรีบร้อนหน่อยนะครับกลัวเพื่อนๆเสียเวลานะครับ แต่เพื่อนๆฟังให้เข้าใจเนี่ยครับถ้าเหรียญไม่ได้ผ่านการล้างมันจะมีเนี่ยคราบขี้มือเนี่ยครับตามซอกตามหลืบอย่างนี้นะครับ เนี่ยตามในตัวหนังสือตัวอักษรทั่วไปนะครับ เนี่ยครับลองดูนะครับทั่วๆนะครับแล้วก็ขอบเหรียญนะครับ นี่นะครับขอบเหรียญก็ ไม่รู้มันไม่ค่อยโฟกัสให้ผมนะครับ นี่นะครับขอบเหรียญก็จะเป็นอย่างนี้นะครับจะไม่มีแบบคราบดำๆหรืออะไรนะครับนี่ก็คือคราบขี้มือธรรมดาทั่วไปนะครับในร่องขอบเฟืองนะครับดู นะครับนี่นะครับ แล้วเราก็มาต่อที่เหรียญที่เป็นผิวเดิมๆนะครับ เพื่อนๆใจเย็นนะครับดูไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับเหรียญนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูเหรียญนี้คือเหรียญสภาพผิวเดิมนะครับ นี่นะครับเนี่ยครับเขาเรียกผิวน้ำทองนะครับเป็นน้ำทองก็เป็นน้ำออกสีทองทองครับ แล้วก็ไม่ในซอกตัวอักษรอะไรเงี้ยก็ไม่มีคราบแบบดำๆเหมือนเมื่อกี้นะครับลองสังเกตดูนะครับ เนี่ยครับอันนี้เป็นคราบน้ำทองมันจะออกสีทองหมดนะครับ และเหรียญในตัวส่วนเว้าส่วนนูนส่วนอะไรเงี้ยมันก็จะติดคมชัดนะครับ จะเป็นเหรียญที่แบบว่าไม่ได้ใช้งานนะครับเป็นผิวเดิมไม่ได้ใช้งานครับหรือแบบประมาณว่า UNC อะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูขอบก่อนแล้วกันอันนี้ เนี่ยขอบเหรียญก็จะมีแบบสีทองทองครับน้ำทองอะไรเงี้ย นี่นะครับ มันไม่โฟกัส นี่นะครับลองดูนะครับ เนี่ยครับ ถ้ามันไม่ชัดก็ขออภัยนะครับเนี่ยครับดูคร่าวๆแล้วกันนะครับจะได้ไม่เสียเวลา ด้านหลังนะครับ เนี่ยครับก็จะเป็นน้ำทองอย่างนี้นะครับลองดู เนี่ยครับ เนี่ยผิวน้ำทองเนี่ยตรงเนี้ยรอเรือมันมีน้ำทองวาวๆอยู่นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยมันส่องไปมันจะออกเหลืองๆเงี้ยเขาเรียกเป็นผิวเดิมนะครับ เพราะเหรียญที่เอาแกะออกมาจากถุงจริงเหรียญพวกนี้จะสวยมากนะครับถ้าคนได้แกะจากถุงเดิมๆไม่ได้เหรียญรุ่นใหม่แบบทุกวันนี้นะครับหมายถึงเหรียญสมัยก่อนนะครับเหรียญที่แบบพศลึกๆ พวกพระเศียรเล็กลงไปครับ ตั้งแต่ปี4950ลงไปที่เป็นพระเศียรเล็กครับ จะอยู่ในถุงกระสอบครับอย่างนั้นเหรียญจะสวยมากนะครับเวลาแกะออกมาจากถุงครับ มันจะไม่ได้เป็นสีเงินเงินอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยว เพื่อนๆคงเข้าใจนะครับว่าสภาพเป็นยังไงนะครับเวลาจะส่งมาขายจะได้บอกถูกนะครับว่าสภาพผ่านใช้งานหรือว่าสภาพไม่ผ่านการใช้งานสภาพผ่านล้างหรือว่าไงแต่ถ้าผ่านการล้างมาก็ต้องทำใจนะครับราคาก็ต้องหายไปเยอะแล้วครับเผลอๆบางคนเขาไม่ซื้อนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมีอีกเหรียญหนึ่งให้ดูนะครับ ทดเวลาบาดเจ็บอีกนิดนึงนะครับ เหรียญนี้นะครับที่ผมรับซื้อนะครับเหรียญ1บาทที่ผมหาอยู่1บาทหลังครุฑนะครับเป็นพระเศียรเอียงนะครับอันนี้บอกไว้เลยเป็นพระเศียรเอียงนะครับเนี่ยครับลองดูนะครับเหรียญนี้อยู่ในเมาส์เดิมๆนะครับเนี่ยเมาส์โบราณอย่างเงี้ยครับสีเหลืองๆเงี้ยครับอันนี้คือเหรียญไม่ได้ผ่านการใช้งานนะครับเนี่ย มันเป็นพระเศียรเอียงแต่เอียงไม่มากนะครับผมรับซื้ออยู่นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนมีนะครับ เหรียญรุ่นนี้ผมยังรับซื้อนะครับทั้งเอียงไม่เอียงนะครับอะไรก็แล้วแต่ถ้ามีผมรับซื้อนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับคนไหนนะครับที่มีนะครับก็ส่งรูปมาได้ที่นะครับ Line ID นะครับ AON นะครับ CHANNEL 888นะครับ ตามนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้น QR code ไว้ให้นะครับวันนี้นะครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับ ถ้ายังไงก็ช่วยกันแชร์ช่วยกันไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณและสวัสดีครับ